มี
กี่คนพ่อ
ลูกสาวเพิ่นมีจักคน
น้อย
ลูกสาวมีหลาย
สี่คนแม่นบ่
เด้อ
เออ
เวนอีมนอีใดอีกนะ
นี่อีมน
อ่ะนิมนต์นิมนต์อ่ะเออ
มีคนที่ชื่อมนด้วยเหรอ
ค่ะ
อุ้ย
ประมาณเท่าไหร่แล้วแม่มนเนี่ย
โอ้ย
60ได้บ่
บ่
50สิได้บ่
50หนอยู่หรอก
นางเวนหันสิฮอด60บ่
มีคนซื้อหน่อยบ่ลูกชายพ่อเคนนี่
บ่
ชื่อติ๋มมีบ่
บ่
อู้ ชื่อลัน
หืมบ่มี
นางลูกนะ
แล้ว เมียพ่อเคนชื่อหยังพ่อ
ชื่อนางแหว
นั่งแหว
บ่อันซื้อเอี้ยงซื้อกิ่งนะหึเขาก็ลืม
คำแก้วไข่แก้ว
เออสิแม่นละติ
เออเห็นไหม
อืม
ชื่อหยัง
บ่
น้อยบ่แม่นนะ
หืม
ซื้อหยังกระดอกป้าแหวนะ
จังว่าตัว
บ่แม่นซื้อแก้ว
แล้วคำแก้วไข่แก้วนี่ไปมีผัวใหม่ชื่อหนูมีอะไรเงี้ยแม่นบ่
ง่ายมัน
เดี๋ยวหนูแนะนำตัวกันหนูชื่อเต้ย
ค่ะ
เต้ยมาจากเพจอีเต้ยอีจันทำรายการตามหาคนที่เพิ่นอันพลัดพรากจากกันนะจ๊ะ
โอ้อันอีหยังก็อีจันนั่นบ่
แม่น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 จ้ะ
แม่ เบิ่งดูอยู่
เบิ่งเนาะเบิ่งหนูอยู่บ่ โอเคโอเคอันกะ
แม่เบิ่งอยู่ใน YouTube เออ
พ่อแฟนเพจพอดีตัว
บ่
อยู่ในเฟซนั่นแหม
จ้าจ้านั่นละสั่นละ มาจากกรุงเทพ
จ้า
ลูกชายเขาส่งเรื่องราวมาให้เพจของเต้ยช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อย แล้วก็ปรากฏว่าคนที่ชื่อวิมลเนี่ยโผล่มาหนึ่งคนอยู่หมู่11นามสกุล
บัวโฮมบุลา
บัวโฮมบุลา
แม่ก็บัวโฮมบุลาเหมือนกัน
แม่ รักกัน
เป็นพี่น้องกันเป็นญาติกัน
ชื่อเดียวกัน เออ
หรอ
ชื่อเหมือนกันนามสกุลเหมือนกัน
อ้าวงั้นเราก็มาหาคนนี้ถูกแล้วที่เขาบอกอยู่บ้านดอนใช่ไหม
ใช่คนเนี้ย
ใช่ค่ะนี่ก็วิมลบัวโฮมบุราเหมือน
จ้า
แม่นนี่เพิ่น
กัน
บัวโฮมบุลาเหมือนกัน
กับ
พ่อของคุณแม่ชื่ออะไร
แม่ แม่เป็นลูกสาวของพ่อสมพงษ์ไหม
ไม่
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 แม่เป็นลูกสาวของพ่อสมพงษ์ไหม
ไม่
แม่ชื่อ วิมลบัวหมบุลาเหรอ
จ้า
แต่ว่าหนูก็ไม่ได้จะมาเค้นเอาคำตอบว่าแม่คือแม่ของลูกชายเขาหรอกเนาะแต่ว่า
จ้า จ้า ตอบได้แม่ก็สิตอบ
เบื้องต้น บอก แต่ไม่ใช่แม่ใช่ไหมแม่ไม่เคยมีลูกชายไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอ
จ้า
เดี๋ยวนะคนที่ชื่อวิมลเนี่ยครับผมเต้ยได้ข้อมูลมาว่าเขาจะมีพี่น้องเป็นลูกสาว4 คน ของคนที่ชื่อสมพงษ์บัวหมบุลานะ มีพี่น้องชื่อน้อยชื่อรันแล้วก็ชื่อติ๋ม
พี่มีพี่น้องร่วมกัน8 คน 9กับแม่
8 คน 9กับแม่
จ้า จ้า
คนละวิมล
ไม่มีใครรู้จักเลยอ่ะ
อืม
ยายสมพงษ์ยายไข่แก้วหรือยายคำแก้ว
ไม่มี
อืม
มีลูกชื่อมนชื่อน้อย
ไม่มีบ้านเราไม่มี
ชื่อรันชื่อติ๋ม
บ้านเฮานี่บ่มีเลย
บ้านดอนนี้ไม่มีชื่อนี้ที่ไล่มานี่ไม่มีเลย
ไปหมู่หนึ่งไปถามครูวีรพลบัวหมบราครูน้อยน่ะ
คุณน้อย
แกรู้หมดนั่นแหละตระกูลแก
บัวหงบุรา
สมพงษ์ตรงนี้คนเชียงดีที่ค้าควาย เป็นพี่ชายของครูแก้วน่ะ เป็นยาสมวนเนี่ย ให้ข้อมูล คุณสมพงษ์ค้าควายใช่ไหม
สมพงษ์ค้าควาย
แต่ว่านามสกุลไม่เหมือนกัน
โอ
แสดง้ว่านายกให้ข้อมูลผิด ไม่ใช่ข้อมูลผิดข้อมูลผิดอะไรนามสกุลไม่ตรงกัน สมพงษ์ตรงนี้เป็นคนเชียงดี
อะไรนะ
สมพงษ์ตรงนี้เป็นคนเชียงดีเขาค้าควายด้วยเหรอครับ
ใช่
มีเมียชื่อไข่แก้วหรือว่าคำแก้วไหม
ชื่อว่าทองม้วน
ทองม้วนเหรอครับ
ทองม้วน
แล้วเขามีลูกสาวไหม
ไม่มีลูกสักคน
งั้นก็ไม่น่าจะเข้าเป้าเพราะว่าสมพงษ์ต้องมีลูกสาวสี่คน
เพราะหนึ่งในลูกสาวของเขาอ่ะคือคนที่เต้ยจะตามหา หมดวันไปกับการตามหานี้ยังไม่เข้าใกล้เลยอ่ะโอ้ย คอยละปวดหัวไหล
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคง ได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า